วิธีการ Activate และ UpdateFirmware สำหรับการเปิดใช้งานครั้งแรกของ DJI Mini ทู ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพิมพิมพ์ DJI PhantomThailand เช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กับการ Activate และ UpdateFirmware สำหรับ DJI Mini ทู ค่ะ มาเริ่มดูวิธีการกันเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยก่อนที่จะทำการ Activate นะคะ แนะนำเลยค่ะว่าเราจะต้องชาร์จแบตเตอรี่ของ DJI Mini ทู นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่รีโมทพร้อมกับแบตเตอรี่ของโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ถ้าเกิดเต็มได้ก็จะดีค่ะ อย่างที่สองก็คือโหลดแอป DJI Fly ค่ะ เมื่อโหลดแอปเรียบร้อยนะคะทำการเปิด gimbal ค่ะ เปิด gimbal เรียบร้อย เปิดตัว Drone ได้เลยค่ะ กด สอง ครั้งนะคะ สอง จังหวะ กด หนึ่ง และกด สอง แช่ค่ะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและรีโมทคอนโทรลค่ะทำการเปิดรีโมทคอนโทรลนะคะ กด หนึ่ง และกด สอง แช่ให้แบตเตอรี่วิ่งขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเข้าไปที่แอป DJI Fly ค่ะ เข้า Activate ตัวนี้เลยค่ะ Agree เช็คเมลนะคะ ตอนนี้พิมพ์ได้สมัคร User ของ DJI Fly ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเช็คอีเมลเรียบร้อยแล้วกด Activate ได้เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็จะแจ้งสถานะนะคะว่า Activate เรียบร้อยแล้วกด Done เขาแจ้งว่ามีเฟิร์มแวร์ค่ะ หากต้องการ UpdateFirmware เลือกอัปเดตได้เลยค่ะ จะใช้เวลานานหน่อยเพราะฉะนั้นที่พิมพ์แนะนำไว้เบื้องต้นว่าควรจะชาร์จแบตเตอรี่ของ Drone แบตเตอรี่ของรีโมทคอนโทรลและแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนให้เต็มไว้ค่ะ ถึงจะดีที่สุดจะได้พร้อมสำหรับการ UpdateFirmware ไปด้วยค่ะสำหรับขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะนานนิดนึงค่ะ ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของสมาร์ทโฟนแต่ละเครื่องด้วย หากมี Wi-Fi ใช้ Wi-Fi ได้ก็จะดีค่ะ สังเกตสถานะ Drone จะมีเสียงตอบรับนะคะ สังเกตการอัปเดตนะคะ เวลาอัปเดตเขาจะมีไฟสถานะที่ลำบ้าง แล้วก็มีไฟสถานะของรีโมทคอนโทรล อย่าปิดเครื่องจนกว่าจะอัปเดตสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หาก Drone UpdateFirmware เสร็จแล้วดับเองนะคะ กดเปิดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งครั้งเพื่อเช็คว่าเฟิร์มแวร์อัปเดตสมบูรณ์หรือยังค่ะ นี่คือสถานะที่อัปเดตสมบูรณ์เรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการ Activate DJI Mini ทู ก็ง่ายๆนะคะ หวังว่าทุกท่านจะทำตามกันได้ค่ะ และถ้าเกิดท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ DJI Mini ทู สามารถสอบถามได้ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวพิมพ์จะทยอยเข้าไปตอบให้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดต้องการสั่งซื้อสินค้าสั่งซื้อกันมาได้เลยที่ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ DJI PhantomThailand ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ และพบกันอีกครั้งในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ